สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องแว่นทีเด็ดฟุตบอลนะครับวันนี้เป็นทรรศนะฟุตบอลประจำวันที่ 9 สิงหาคม 2564 วันนี้ก็จัดมาให้ 2 คู่เช่นเดิมนะครับคู่แรกเป็นในศึกของสวีเดนออสเวนคาน อันดับที่ 13 ครับวานเบิร์กพบกับซิริอุสอันดับที่ 11 นะครับ คู่ที่ 2 เดนมาร์กซุปเปอร์ลีกนะครับ นอร์ทเจอร์แลนด์อันดับที่ 6 พบกับโอเดนเซ่ในอันดับที่ 7 ในเวลาเที่ยงคืนทั้ง 2 คู่ นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูผลงานของเมื่อวานก่อนต้องขอโทษขออภัยไว้ด้วยนะครับเมื่อวาน ก็แพ้ไปทั้ง 2 คู่เลยนะครับ คู่แรกสตองดาร์ดลีแอสเจอกับรอยัลอัพเวิร์บนะครับสตองดาร์ดลีแอสเล่นได้ดีกว่านะครับในนัดนี้แต่ว่าจบไม่คมแล้วก็โดนอัพเวิร์บสวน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 ก็ยับไปเลยครับโดนไป 6-3 นะครับถ้าจำไม่ผิด คู่ที่2นะครับก็ในศึกของสกอตแลนด์นะครับ เซลติกเจอกับดันดีเซลติกได้ประตูเร็วครับ แล้วก็ไหลเลยก็ทางดันดีก็เลยแพ้ไป6-0เละเทะเตะตุ้มเป๊ะไปหมดเลยครับเมื่อวานยังไงต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับแต่ว่าถ้ารวมผลรวมแล้วเนี่ยเมื่อวานเสีย2คู่ รวมกันมา4วันเนี่ยเราก็ถือว่ายังบวกอยู่นะครับถ้าเราเดินเงินแบบว่าเท่าเดิมไม่ได้แบบว่าเดินเงินเพิ่มหรืออะไรถ้ายังเดินเงินเท่าเดิมทุกคู่เนี่ยก็ถือว่าก็ยังบวกอยู่ ทีนี้เราไปดูเรื่องของเราวันนี้กันดีกว่าเดี๋ยววันนี้จะมาแก้มือกันนะครับ คู่แรกนะครับวานเบิร์กเจอกับซิริอุสนะครับวานเบิร์กนั้น อยู่อันดับที่13นะครับแข่งไปแล้ว13นัดชนะ3เสมอ4แพ้6นะครับยิงได้16เสีย22ส่วนซิริอุสอยู่อันดับที่11นะครับ ซิริอุสอยู่อันดับที่11แข่ง13นัดชนะ4เสมอ3แพ้6ก็ ถือว่าค่อนข้างใกล้เคียงกันแต้มห่างกันเพียงแค่2แต้มเท่านั้นเองนะครับ ไปดูผลงานย้อนหลังกันของคู่นี้ เจอกัน5นัดหลังสุดนะครับ ทางวานเบิร์ดเนี่ยสามารถเอาชนะไปได้3ครั้งเสมอ1ครั้งแล้วก็แพ้ซิริอุสไปแค่1ครั้งนะครับ ผลงานการเล่นในบ้านนะครับก็วานเบิร์ดก็เอาชนะไปชนะ1เสมอ1แพ้1นะครับก็สถิติก็ถือว่าค่อนข้างข่ม นะครับราคาเปิดในการที่ วานเบิร์กเนี่ยเล่นในบ้านเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะต่อที่ ครึ่งควบลูกปอปอครึ่งลูกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ค่อนข้างสถิติคมพอสมควรนะครับในส่วนของวานเบิร์ก นะครับย้อนหลัง5เกมหลังสุดนะครับไม่รวม กระชับมิตรละกัน มี4นัดย้อนหลัง นะครับในศึกของสวีเดน4นัดย้อนหลังวานเบิร์กชนะ1นัด เสมอ2นัดนะครับแล้วก็แพ้1นัด เป็นการเล่น คละการส่วนใหญ่ที่แพ้เนี่ยจะเป็นในส่วนของการ ไปเยือน นะครับแพ้1นัดเนี่ยแพ้จากการไปเยือน แล้วก็ เสมอ2นัดก็คือเป็นการไปเยือนแต่เล่นในบ้านชนะ นะครับโกเตเบิร์กไป2-0 นะครับดูเฉพาะการเล่นในบ้าน5นัดหลังสุดนะครับชนะ2เสมอ1แพ้2แพ้ให้กับฮามาบี้นะครับแล้วก็เยอร์การ์เด้นซึ่งถือว่าเป็นทีมระดับท็อปของหัวตารางนั่นเอง มาถึง ซิริอุสกันบ้าง ซิริอุส5นัดหลังสุดนะครับชนะ2แพ้3ไม่มีการเสมอนะครับ ชนะ เดเกฟอสมานะครับ แล้วก็ ชนะ มาลบี้มานะครับแพ้ให้กับเมาโมในการเยือนแพ้เยอร์การ์เด้น 5-1 ในการเยือน นะครับแล้วก็มาแพ้โอเรโบนะครับอันดับท้ายในบ้าน 2-1 ในนัดล่าสุดที่ผ่านมา มาดูเกมเยือนการของซิริอุสเกมเยือน เสมอ1แพ้4นัดนะครับ ผลงานนอกบ้านถือว่าการไปเยือนเนี่ยแย่เลย วานเบิร์กนะครับ อันนี้ผลงานในส่วนของ History ก็คือในราคาปอเนี่ยที่เปิดมาในส่วนของวานเบิร์กเนี่ย เอาชนะไปได้ถึง4ชนะราคาได้ถึง4ครั้งแพ้ราคาไป1ครั้งนะครับ ส่วนซิริอุสเนี่ยแพ้ราคาไป3ครั้งแล้วก็ชนะราคาไป1ครั้ง นัดต่อไปนะครับวานเบิร์กจะไปเจอโอเรโบเปิดบ้านเจอโอเรโบในอีก7วันซิริอุสก็จะเปิดบ้านพบกับ AIK Solna ในอีก7วันนะครับ อันนี้เป็นลีกเล็กครับพวกตัว นักเตะอะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้พูดถึงเยอะมาดูราคากัน ราคาเปิดมานะครับให้ที่ วานเบิร์กนะครับต่อเสมอ น้ำแห้งๆอยู่ที่ 0.75 ให้ซิริอุสเนี่ยอยู่ที่ 1.19 นะครับออส1คูณ2ให้วานเบิร์กอยู่ที่ 2.4 นะครับเสมอที่ 3.2 แล้วก็ ทางด้านซิริอุสเนี่ยน้ำที่ 3 นะครับราคาปัจจุบันนะตอนนี้ นะครับขึ้นไปที่ วานเบิร์กต่อครึ่งลูกน้ำล้นอยู่ที่ 1.07 นะครับ แล้วก็ซิริอุสน้ำลดอยู่ที่ 0.83 แล้วก็ทางวานเบิร์กนะครับในส่วนของออส1คูณ2เนี่ยวานเบิร์ก น้ำลดลงมา40ตังค์เหลือจ่ายที่ 2.0 นะครับ แล้วก็เสมอขึ้นมาที่ 3.4 ทางทีมเยือนชนะ นะครับขึ้นไปที่ 3.8 ขึ้นไป80ตังค์เลยส่วนเสมอขึ้นมา20ตังค์ ทางด้านเจ้าบ้านชนะลดลง40ตังค์ก็ค่อนข้างลงมาถือว่าค่อนข้างเยอะเหมือนกัน นะครับการเปลี่ยนแปลงของราคาก็ขยับเรื่อยๆ นะครับผมว่าก่อนเตะคู่นี้ราคาอาจจะหล่นลงไปเหลือที่ราคากลางก็คือปป เดี๋ยวเราไปดูที่ราคาหน้าเว็บกัน นะครับราคาหน้าเว็บ วานเบิร์กต่อที่ครึ่งลูกลบ 0.92 นะครับก็คือแทง 1,000 ได้ 1,000 ถ้าเสียเสีย 920 บาทนะครับ แล้วก็ให้ซิริอุสน้ำดำๆนะครับอยู่ที่ 0.68 นะครับก็คือแทง 1,000 ได้ 860 นะครับราคากลางจริงๆนะครับน่าจะเป็นที่ปป นะครับวานเบิร์กต่อปปน้ำแห้งๆอยู่ที่ 0.83 นะครับแล้วก็ซิริอุสนะครับอยู่ที่ 0.89 นะครับลองปป แล้วก็มีราคาครึ่งควบลูก นะครับ 0.68 แล้วก็ 0.62 อันนี้น้ำจะแห้งเกินมากๆเพราะฉะนั้นคู่นี้จากที่ดูอะไรต่างๆซิริอุสเนี่ยเกมนอกบ้านค่อนข้าง แย่มากๆเลยนะครับหาคำว่าชนะไม่เจอ แล้วหวังว่าก็คงไม่มาระเบิดฟอร์มวันนี้แน่ๆ นะครับ ก็ แล้วก็เสมอได้แค่นัดเดียวที่เหลือก็แพ้หมดนะครับส่วนวานเบิร์กก็ไม่ได้ดีมากแต่ว่าด้วยความที่เล่นในบ้านมีแฟนบอลแล้วก็ซิริอุสเกมเยือนแย่เนี่ยผมก็เลยวางใจไปที่วานเบิร์กบอยนะครับ เล่นไปที่ราคา 0.83 นะครับราคาปป 0.83 save ไว้สักนิดนึงว่าเผื่อถ้าบังเอิญแบบซวยจริงๆคือเสมอขึ้นมาครับอย่างน้อยก็ยังเสียครึ่งเดียวแต่ผมว่าไม่เสียหายแล้วครับผมว่านัดนี้วานเบิร์กอาจจะเชือดหืดๆไปสัก 1-0 ก็มีความเป็นไปได้สูงกว่า นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูต่อกันในคู่ที่2นะครับก็คือในเดนมาร์กซุปเปอร์ลีกนะครับ นอร์ทเจอร์แลนด์นะครับเจอกับโอเดนเซ่ เราไปดูกัน ตารางคะแนนนะครับ ระหว่างคู่นี้ก็คือนอร์ทเจอร์แลนด์อยู่อันดับที่6ครับแข่ง3นัดชนะ1เสมอ1แพ้1โอเดนเซ่แข่ง3นัดชนะ1เสมอ1แพ้1เช่นกัน นะครับ ยิงนอร์ทเจอร์แลนด์ยิงได้3เสีย2โอเดนเซ่ยิงได้3เสีย4นะครับ นี่ฟอร์มก็เหมือนสลับกันเปิดมานัดแรก ชนะอันนี้เปิดมานัดแรกก็แพ้มาเสมอนัดกลางนัดล่าสุดก็คือแพ้ แล้วก็นัดนี้ นัด ที่แล้วก็มาโอเดนเซ่ก็มาชนะนะครับ เดี๋ยวเราไปดูสถิติกัน5นัดหลังสุดที่เจอกันนะครับ จะเป็นในทาง นอร์ทเจอร์แลนด์นะครับชนะไปได้1ครั้งเสมอ2ครั้งแล้วก็แพ้ให้โอเดนเซ่ถึง2ครั้งนะครับ นัดล่าสุดที่เจอกันคือวันที่2เดือน7นะครับ โอเดนเซ่มาเยือนเอาชนะไปได้2-0นะครับมาดูฟอร์มในบ้านของนอร์ทเจอร์แลนด์กัน เช่นกันครับนัด2เดือน7โอเดนเซ่มาเยือนนะครับเอาชนะไปได้2-0วันที่17เดือน8 17เดือน8นะครับปี2019นะครับนอร์ทเจอร์แลนด์เอาชนะโอเดนเซ่ไป 2-0 ก็ถ้าเล่นหลักการการเล่นในบ้านนะครับนอร์ทเจอร์แลนด์ชนะ2เสมอ1แพ้2ก็ค่อนข้างสูสีกันนะครับ ฟอร์ม3นัดหลังสุดในลีกนะครับ นอร์ทเจอร์แลนด์โดนใบแดงแล้วก็ไปแพ้ให้กับ ซอนเดอร์ 2-0 นะครับ นอร์ทเจอร์แลนด์เสมอกับ RH 0-0 ในบ้านนะครับแพ้ V บอกในบ้าน 2-1 นะครับ3นัดล่าสุดก็ชนะ1เสมอ1แพ้1ตามที่บอกไป นะครับ3นัดล่าสุดในลีกครับโอเดนเซ่แพ้ให้กับโฮเปนเฮเกน 2-0 ในนัดเปิดสนามเสมอเรนเดอร์ 1-1 ชนะมิดเจแลนด์นะครับ ชนะมิดแลนด์ 2-1 นะครับ ชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 1 เช่นกัน แต่ว่า คือข้อดีของโอเดนเซ่คือโอเดนเซ่เจอทีมใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับ ไปเยือนมิดแลนด์เอาชนะได้ ไปเยือนเรนเดอร์ยันเสมอได้ เล่นในบ้านแพ้โคเปนเฮเกนก็ไม่แปลกนะครับ เพราะว่าถือว่าเป็นทีมใหญ่โคเปนเฮเกนก็เล่นค่อนข้างดี นะครับ แล้วก็ราคาเสมอที่เคยเปิดมาเนี่ยส่วนใหญ่นะครับนอร์เจแลนด์ก็เอาชนะไปได้ 3 ครั้ง เสมอ 1 ครั้ง แพ้ 1 ครั้ง นะครับ โอเดนเซ่ก็เสมอ 2 ครั้ง ชนะ 2 ครั้ง แล้วก็เสมอไป 1 ครั้ง ก็สำหรับคู่นี้ ขอดู detail อีกนิดนึง detail ไม่มีอะไร3นัดล่าสุดนะครับ ยิงได้คนละ 1 ประตู แต่ว่าค่าเฉลี่ยของโอเดนเซ่ก็คือเสียไป 1.3 แต่มันเพิ่ง 3 นัดนะครับ มันอาจจะวัดอะไรยาก shot on target เนี่ยโอเดนเซ่ยิง 14 เลยนะ แต่เปลี่ยนเป็นประตูไม่ค่อยได้ แต่ว่า ทางนอร์เจแลนด์เนี่ย ยิง 8 ครั้งเปลี่ยนเป็น 1 ประตู ก็ conversion มันค่อนข้างดีกว่านะครับ ไปดูที่ราคากันหน้าราคากันดีกว่า หน้าราคานะครับ ที่เบท365 เปิดมาให้ ที่นอร์เจแลนด์ต่อปอปอน้ำจ่าย 0.95 แล้วก็ ทางโอเดนเซ่จ่ายน้ำอยู่ที่ 0.95 เหมือนกัน นะครับ ราคาตอนนี้ เดี๋ยวไปที่ราคา odds 1คูณ2ก่อน1คูณ2ให้นอร์เจแลนด์อยู่ที่ 2.25 นะครับ เสมออยู่ที่ 3.4 แล้วก็ให้ทางโอเดนเซ่อยู่ที่ 2.8 นะครับ ราคาปัจจุบัน นะครับทางนอร์เจแลนด์ขึ้นไปจาก 2.25 ขึ้นเป็น 2.55 ขึ้นไปถึง 30 ตังค์ราคาเสมอยังคงที่ นะครับ แล้วก็ลดน้ำของโอเดนเซ่ลงมา 30 ตังค์เหมือนกันนะครับ ราคาหน้าฮาร์ดิแคปนะครับ อยู่ที่เสมอ นะครับ แล้วก็ ให้ทางโอเดนเซ่จ่ายอยู่ที่ 0.79 นะครับ แล้วก็ นอร์เจแลนด์อยู่ที่ 1.11 นะครับ คู่นี้ก็น่าจะยังเป็นราคาเสมออยู่นะครับ เพราะว่าราคาเสมอเนี่ยน้ำค่อนข้างแห้งที่โอเดนเซ่ค่อนข้างได้เปรียบนะครับ ราคาสูงต่ำนะครับ over under เนี่ยเปิดมาที่ 2.5 น้ำจุด093 ทั้งสองฝั่ง ตอนนี้ขึ้นมาเป็น 2.3 2.5 ถึง 3 0.93 ทั้งสองฝั่ง แปลว่าคู่นี้มีโอกาสที่จะเกิดสกอร์สูงขึ้น แล้วก็น่าจะมีคนชนะในนัดนี้ นะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าจะเป็นฝั่งไหน เดี๋ยวเราไปดูราคากัน นะครับ หน้าราคานะครับที่เว็บ ก็บอกมาว่า นอร์เจแลนด์นะครับ ราคาเสมอ นะครับอยู่ที่ลบ 0.89 เลยนะครับ โอเดนเซ่นะครับราคาเสมอ 0.83 นะครับก็คือลบ 0.89 ก็คือแทง 1,000 ได้ 1,000 เสีย 890 แต่ถ้าทางมาทางโอเดนเซ่เนี่ย ก็คือ ถ้าแทง 1,000 ได้ 830 เสียเต็มนะครับ ราคาออสที่หน้าเว็บอยู่ที่ 3.58 นะครับในส่วนของเสมอ ให้ทาง 2.41 ก็คือให้ทางโอเดนเซ่ชนะ 2.78 ให้ทางนอร์เจแลนด์ชนะ ราคาฝั่งนี้ก็จะมีราคาปอปอ มาอีก นะครับ ราคาปอปอมา โดยที่ปอปอจะเป็น อันกลางก็จะเป็นนอร์เจแลนด์นะครับ ลองปอปอได้ 0.78 แล้วก็อันนี้จะเป็นโอเดนเซ่ต่อปอปอ ได้อยู่ ราคาอยู่ที่ลบ 0.84 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นราคาในส่วนของนอร์เจแลนด์ต่อปอ อยู่ที่ลบ 0.70 อันนี้จะเป็นโอเดนเซ่ลองที่ปอปออยู่ที่ลบ0บวก 0.64 นะครับคู่นี้ ผมมองว่า สถิติค่อนข้างสูสีราคาก็เปิดมาค่อนข้าง จะเบียดเบียดกัน แต่โอเดนเซ่ในฤดูกาลนี้ก็ไม่ได้ขี้เหร่เจอทีมใหญ่มาก็เอาอยู่ นะครับ แล้วราคาเปิดมาหน้านี้ มันค่อนข้างได้ลุ้นในทางโอเดนเซ่นะผมว่าโอเดนเซ่ไม่น่าจะแพ้เต็มที่ก็เสมอก็อาจจะยกไป แต่ว่าถ้าราคาเนี่ยมีการขยับไปอีกโดยที่เป็นราคาเสมอแล้วก็โอเดนเซ่ต่อปอ แล้วมามีครึ่งลูกเนี่ยผมว่าโอเดนเซ่เนี่ยไปได้เต็มๆนะครับ และถึงตอนนั้นอาจจะต้องไปเล่นโอเดนเซ่ในราคาปอนะครับแล้วก็จะมีแนวโน้มที่อาจจะเป็นอย่างนั้นเพราะราคามันก็ยัง ค่อนข้างไหลอยู่นะครับแต่ผมว่า ไปได้ที่โอเดนเซ่เล่นในราคาเสมอ 0.83 ครับผมว่าเต็มที่แค่ยกนะครับสำหรับคู่นี้ ก็จบกันไปแล้วสำหรับทัศนะฟุตบอลในวันนี้นะครับก็ ทวนกันอีกครั้งนะครับคู่แรกให้เล่นอยู่ที่เจ้าบ้านวานเบิร์กนะครับ คู่ที่2ให้อยู่ที่ทีมเยือนโอเดนเซ่ นะครับโอเควันนี้ก็ ขอให้โชคดีเข้า win-win ทั้ง2ตัวไปเลยนะครับจะได้ชดเชยของเมื่อวาน นะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันว่า ผลลัพธ์จะเป็นยังไง ยังไงสุดท้ายนี้ฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเอาไปแชร์ในกลุ่มหรือแชร์ที่ไหนก็ได้หน้าเฟซหรืออะไรอย่างเงี้ยครับก็คือกดปุ่มแชร์ไปเราจะได้มี เพื่อนๆมาคุยกันเนาะเผื่อที่จะแบบว่าจะได้บวกๆไปด้วยกันหลายๆคนนะครับถ้าเรามีสมาชิกเยอะขึ้นเนี่ยเราอาจจะเปิดไลน์กลุ่มหรืออะไรอย่างนี้เพื่อแบบให้บอลสดหรืออะไรอย่างเงี้ยครับหรือเป็นคู่อื่นๆนอกจากหน้าเว็บไปอีกนะครับยังไงก็ช่วยกันละกันนะครับ ยังไงวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณนะครับสวัสดีครับ